เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ Gaming นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Dragon Nest 2 Evolution นะครับผมโอ้โหต้องบอกเลยว่าเกมเนี่ยกำลังจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยในวันนี้เนี่ยผมมีข้อมูลจะมาบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับในเรื่องของระบบต่างๆในเกมนะว่ามีอะไรเนี่ยที่น่าสนใจบ้างนะครับก่อนมาชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยนะสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย อย่างแรกเนี่ยเรามาดูในเรื่องของตัวละครก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวละครตัวแรกเนี่ยก็คือเจ้าดาบใหญ่ Warrior ของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวละครในเกมเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แต่ว่าเรื่องของตัวละคร skill หรืออะไรพวกเนี้ยผมอาจจะยังไม่เจาะลึกนะครับผมอาจจะข้ามๆไปก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูในช่วงของคลิปแต่ละตัวละครกันเลยนะครับว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะแนะนำเป็นตัวละครคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือตัวดาบใหญ่ของเรานะครับ เป็น Warrior นะที่จะเข้ามาให้เราเล่นเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่อาชีพนะครับผมแล้วก็จะมีธนูนะไม่สามารถเลือกเพศได้นะครับทั้ง Warrior ดาบใหญ่แล้วก็ธนูเนี่ยเราจะ fix เพศไว้ที่เป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ Cleric นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะแต่จะเป็นพวกสายแบบ support นะครับแต่ support อะไรก็ไม่รู้นะ damage จัดมากเลยนะอันนี้เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเลยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็เป็น Sorceress นะเป็นแม่มดของเรานั่นเองก็อย่างว่าแหละมันไม่มีผู้ชายอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่สามารถเลือกได้ส่วนถึงสองอาชีพถัดมาเนี่ยยังไม่เข้ามาในเซิร์ฟที่เราจะเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอก่อนนะและในเรื่องระบบต่างๆภายในเกมนะครับก็จะมีองค์ประกอบหลายอย่างมากๆเลยนะเดี๋ยวผมจะไล่ไปตั้งแต่ระบบแรกเลยแล้วกันนะครับระบบแรกเนี่ยก็คือระบบของ skill นั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันนะว่าทางด้านของ Dragon Nest สองเนี่ยมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนคลาสได้ถึงสองคลาสเลยนะครับผมในตัวละครเดียวนะอย่างเช่น Warrior เนี่ยเราจะเปลี่ยนอ่าไม่ว่าจะเป็นสายค้อนหรือว่าสายดาบอะไรพวกนี้ครับอ่าตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะแล้วก็จะมีนักธนูนะจะเป็นทางด้านของ Bowmaster หรือว่าจะเป็น Arobat ก็ได้นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าชื่อเนี่ยอ่านถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่าแต่ละชื่อเนี่ยคือหลากหลายมากเลยนะครับผมเนี่ยนักเวทก็จะมีสองอาชีพนะครับผมเป็น mage ไฟนะครับนี่เป็นธาตุไฟแบบบึ้มขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ mage ที่เป็นก้อนหินอย่างนี้นะครับเรียกอ่า meteor ลงมานะอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งพวกสาย support นะครับก็ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตรงที่ทั้งชายและหญิงเนี่ย skill ก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับดูนะครับอันนี้คือเป็นของฝั่งชายนะแล้วก็ของฝั่งหญิงก็จะเป็นแบบนี้อ่ามันจะไม่เหมือนกันนิดนึงนะครับเป็นสายป้องกันหรือจะเป็นสาย damage อย่างนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับผมระบบต่อไปเนี่ยคือระบบตีบวกของเกมนี้เลยนะครับระบบตีบวกเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงนะซึ่งผมเนี่ยถามว่าเคยเล่นมาก่อนไหมบอกได้คำเดียวเลยว่าอ่าไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันนะครับในเรื่องของการที่ใส่หินตีบวกเพื่อเพิ่มอัตราการตีให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างสมมุติว่าเราจะตีขั้นเก้าไปสิบอย่างเงี้ยเราก็ต้องใส่หินเนี่ยให้มันครบนะครับผมถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในกรณีที่คนดวงแตกนะครับดวงไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยกดตีบวกไปเนี่ยเผลอๆก็อาจจะไม่ติดก็มีครับเนี่ยอันนี้มันไม่ติดแล้วเห็นไหมเราก็ต้องพยายามใส่อันที่มันแบบเพิ่มในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การตีบวกให้มันเยอะขึ้นถ้าเกิดทำอย่างนี้เนี่ยเราต้องหาหินแบบนี้ให้ได้เยอะๆนะครับแล้วก็จะตีบวกขึ้นมานะคือตามขั้นนั่นแหละ ต่อไปเนี่ยก็คือระบบแฟชั่นนะครับ ระบบแฟชั่นเนี่ยแน่นอนว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะได้อยู่แล้วใช่ไหมครับเนี่ยผมก็จะเอามาให้ดูสัก สองสาม แบบแล้วกันนะครับว่าแฟชั่นเนี่ยมันว่าเป็นในรูปร่างแบบไหนบ้างนะครับนี่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบสายแฟชั่นนี่น่าจะถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนนะครับมีทั้งชุดแล้วก็เรื่องของดาบเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็ยังไม่ได้รวมของเรื่องของตกแต่งด้านหลังด้วยนะไม่ว่าจะเป็นปีกหรืออะไรพวกนี้ก็มีให้เหมือนกันนะครับเนี่ยเราสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับพวกปีกอะไรพวกนี้เท่ๆนะครับใครที่ชอบสีแดงแบบนี้ก็ใส่เซตนี้ก็ได้ต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของระบบ craft ยาแล้วก็ระบบ craft อาวุธตามขั้นนะครับผมเนี่ยเราก็ต้องมาหาดูว่าของแต่ละชิ้นที่เขาต้องการเพื่อที่จะ craft ขึ้นขั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมเนี่ยของแต่ละอย่างนี่น่าจะหายากเอาเรื่องเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ craft ยาเนี่ยก็ต้องหาของเหมือนกันนะครับต้องหาปลามานะแล้วเพื่อมา craft เอายาสกัดยานะครับนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อยาได้เนี่ยเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับก็ต้องหาปลาหาอะไรมาเนี่ยเพื่อ craft เอายาใหญ่ขึ้นมายิ่งถ้าเป็นสีทองเนี่ยต้องใช้ปลาถึงสามตัวนะครับที่เป็นปลาสีนี้นะถ้าถามผมว่าหายากไหมเนี่ยคือมันต้องไล่ตามเวลไปครับเห็นไหมผม craft มาเนี่ยเพิ่งจะเวลหนึ่งเองยังไม่ถึงเวลสามก็ยังไม่สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือ quest รายวันหรือว่ากิจกรรมทั้งหมดนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่ามันเยอะมากๆเลยนะเนี่ยผมเลื่อนดูแล้วเนี่ยบางอันเนี่ยผมยังทำไม่เสร็จก็มีนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีเวลาพอสมควรเนี่ยแนะนำให้ทำให้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ของต่างๆมากมายเลยหรือแม้กระทั่งตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยมันจะมีขึ้นบอกนะว่าเราเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วก็ไปถึงตรงจุดไหนแล้วนะครับเนี่ยของรางวัลที่ให้เนี่ยก็จะเป็นกล่องตรงนี้ที่มันได้พวกเศษหินตรงนี้ครับ แล้วก็มาถึงในเรื่องของกิลนะครับกิลเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ารับได้ถึงกี่คนนะโอ้อาจจะถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเลยนะครับตั้งแต่เวลห้านะครับโอ้โหกิลรับเยอะขนาดนี้บอกได้เลยว่าอู้ฟู่แน่นอนใครที่ขยันเล่นหน่อยๆครับตามหากิลใหญ่ๆอยู่เนี่ยก็เนี่ยครับลองดูได้เลยนะกิลแต่ละกิลนี่คือต้องคัดสรรอย่างดีเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเลเวลที่สูงแล้วก็คนเนี่ยเล่นเยอะด้วยถ้าเกิดใครมา on ไม่บ่อยอาจจะโดนเตะออกได้นะตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ